นี่ครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะพามาดูเจ้า Mu-X ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น Ultimate เครื่อง สามพัน นะครับนี่สีขาวมุกนะฮะค่าสีเราต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับใส่สเกิร์ตเรียบร้อยสวยงามมากๆเดี๋ยวคันนี้ต้องต้องเปิดไฟเพราะว่าคาดเอวด้านท้ายนะครับผมมีไฟนะเดี๋ยวเราจะได้ดูความสวยงามเผื่อท่านใดกำลังอยากติดตั้งนะฮะมาเดี๋ยวผมพาไปดูสำหรับรุ่น Ultimate นะครับคุณผู้ชมจะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย และ สามพัน นะนี่ครับดูด้านหน้าครับตัวสเกิร์ตนะครับนี่ด้านหน้าใส่มาหนึ่งชิ้นนะครับสเกิร์ตเขาเนี่ยจะหลบพวกเซ็นเซอร์นะคุณผู้ชมฉะนั้นไม่มีผลต่อเซ็นเซอร์ที่จะใช้งานในเรื่องของวัตถุที่มาอยู่ใกล้ตัวรถด้านหน้าแล้วก็มีช่องเว้าสำหรับไฟตัดหมอกมาให้นะครับสเกิร์ตก็จะเป็นโทนสีดำแดงแล้วก็บรอนซ์นะครับมีตัดสีมาให้นะครับก็ทำให้รถเนี่ยดูหน้าเต็มมากขึ้นนะแต่ก็อยู่ที่ความชอบนะเพราะต้องบอกว่าสเกิร์ตตอนนี้นะครับที่จะเอามาตกแต่งใน Mu-X เนี่ยมีหลายสำนักมากนะฮะแต่ว่าลูกค้าเลือกเป็นงานตัวนี้อันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าเป็นคนสั่งสเกิร์ตมานะครับให้เราติดให้นะรุ่นนี้นะครับจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นี่ Isuzu แอล อี ดี Lighting นะครับเป็นไฟหน้าของ Isuzu นะครับผมแล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับมีฐานสีเทาโลโก้ Isuzu โครเมียมนะฮะส่วนด้านหน้าที่เราเห็นกล้องสองตัวตัวนั้นนะครับสำหรับรุ่น Ultimate นะคุณผู้ชมใครที่ซื้อ Ultimate เนี่ยแน่นอนครับบางคนอยากได้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยอย่างเช่นระบบเตือนกันชนระบบเบรกอัตโนมัตินะครับก็ทำงานโดยผ่านกล้องสองตัวนี้เห็นไหมจุดสีขาวๆนะครับอันนั้นคือกล้องนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ติดฟิล์มนะครับต้องบอกว่าเราต้องเว้นช่องตรงนั้นเอาไว้เพื่อให้เขามองเห็นวัตถุที่อยู่ข้างหน้าได้ใกล้นะครับเราจึงเว้นช่วงติดฟิล์มตรงนั้นนะครับในส่วนของล้อนะครับล้อเนี่ยจะเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับคุณผู้ชมยาง Bridgestone เราชอบเรียกกันว่าแม็กใบพัด <laughs> นะก็มันเหมือนใบพัดเนาะนะยางสองหกห้า หกสิบขอบยี่สิบนะครับยาง Bridgestone เอช ที นะครับก็นุ่มเงียบนะครับนี่สำหรับตัวยางใช้เป็นของ Bridgestone แล้วก็คันนี้มีติดฟิล์มนะครับบานหน้าหกสิบรอบคันแปดสิบแล้วข้างหลังสี่สิบข้างหลังจะสว่างกว่านะครับส่วนข้างหน้ากับข้างๆนี่ก็จะเข้มๆหน่อยแหละเพราะว่าข้างหน้าหกสิบข้างๆแปดสิบนะครับกระจกมองข้างนะครับนี่ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ปุ่ม keyless มีให้ทั้งซ้ายและขวานะครับคุณผู้ชม กันทรงกันสาดติดเรียบร้อย ฟิล์มเพิ่งติดเสร็จเมื่อคืนนะครับ อาจจะยังมีที่เป็นแบบอย่างนี้อยู่บ้าง เดี๋ยวต้องรอ อ่าแดดหรือว่ารอฟิล์มมันรัดตัวนะครับ ระบบเบรกนะสำหรับ Mu-X รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นดิสหน้าดิสหลัง นะครับ มี เอ บี เอส มีกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเรียบร้อยหมด นะครับ ระบบความปลอดภัยครบนะฮะสำหรับคันนี้ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ อย่างที่เซลล์ต้นบอกคันนี้ต้องเปิดไฟเพราะว่านี่ครับ นะมีสเกิร์ตด้านท้าย Redefine นะครับนี่ เป็นท่อหลอกนะครับ เป็นท่อหลอกท่อคู่ นะครับ นี่สวยงามนะครับ ก็ทำให้ดูแบบ สปอร์ตมากขึ้นนะ ในสไตล์ของ เอส ยู วี นะ นะครับ แล้วก็ Mu-X Sport ครับ อันนี้เป็นคาดเอวแบบมีไฟนะครับ นี่ นะครับ พอดูไกลๆเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนเส้นยาวๆเลย นะครับ แล้วแต่บางคนจะต่อนะ บางคนต่อกับไฟเบรก บางคนต่อกับไฟหรี่ แต่สำหรับคันนี้เราต่อกับไฟหรี่ เพราะว่าถ้าเราต่อกับไฟเบรกอะ บางทีมันจะเข้มแค่ตอนเบรก แต่อันนี้ถ้าเราต่อกับไฟหรี่ปุ๊บเนี่ย มันจะติดตลอดแล้วผมว่ามันดูสวยกว่านะครับ ก็เลยต่อกับไฟหรี่ นะ อันนี้ลูกค้าก็ให้เรามาติดตั้งให้ลูกค้าสั่งสั่งมาเองนะ ก็ในเรื่องของราคานะครับ เห็นลูกค้าว่าสั่งมาประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ ที่เห็นทั้งหมดจะมี สาม ชิ้น มีข้างหน้าข้างหลังแล้วก็คาดเอวนะ อันนี้สปอยเลอร์มีมาอยู่แล้วนะครับ จากโรงงานนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็นี่ฮะ เสาอากาศ shark fin นะครับ มีมาเรียบร้อยหมด ฝาท้ายรุ่นนี้เป็นไฟฟ้านะครับ คุณผู้ชม จะเปิดที่รีโมทก็ได้นะ หรือ กดที่ตัวของเขาเองก็ได้นะครับ เบาะแถวสามปรับเอนได้นะ นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน นะครับ อาจจะไม่ละเอียดมากนะสำหรับภายในวันนี้ก็อยากพามาดูชุดแต่งเป็นหลัก นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนเสียงมันดัง สำหรับตัวกุญแจรุ่นนี้นะคุณผู้ชมนี่ จะมีปุ่มสตาร์ทจากด้านนอกรถ ปุ่มล็อกประตู ปลดล็อกประตู แล้วก็ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าสามารถกดที่รีโมทได้ นะครับ แล้วก็ภายในอย่างที่เห็นเลย นะครับผม นี่โทนสีน้ำตาลนะครับ ในเรื่องของเบาะแผงประตู นะครับ คอนโซลหุ้มหนังบุนุ่มมาเรียบร้อย แล้วก็พวงมาลัย นะครับ มี multifunction ครบนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ก็จะมี cruise control เอาไว้ล็อกความเร็ว มีตัวจำกัดความเร็วนะครับ ด้านซ้ายเป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัย นะครับ นี่ ระบบความปลอดภัยนะครับ นี่ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบช่วยลงเขา ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ปิดเสียงเซ็นเซอร์ อ่าตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน แอร์อัตโนมัติ หน้าจอเป็น เก้า นิ้วนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็เบาะเนี่ยจะปรับไฟฟ้าทั้งด้านคนนั่งและด้านคนขับฝั่งนี้ แต่ถ้าด้านคนขับเนี่ยจะได้ แปด ทิศทาง นี่ปรับเอน ยกขึ้นกดลงนะครับ ยกไอตัวข้างหน้านี่ แล้วก็ดันเบาะ ทั้งหมดจะ แปด ทิศทาง แต่ถ้าเป็นฝั่งคนนั่งเนี่ยมันจะได้แค่ สี่ ก็คือจะปรับเอนได้แล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลังได้แค่นั้นนะครับ แผงประตูนะครับ ก็อย่างที่บอกไปจะมาเป็นโทนนี้ทั้งหน้าและหลังนะครับ ด้านหลังนะก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้ สอง เครื่อง สอง รูนะครับผม แล้วก็สามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กได้ มีตัวแปลงไฟนะครับ แบบนี้มาให้เลยสำหรับเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ นี่แอร์ก็จะลงทุกตำแหน่งที่นั่งของศีรษะเรานะครับ แถวหลังก็จะมีอีกสองช่อง แถวสามก็จะมีอีกสองช่อง สองช่อง <laughs> นะครับผม นี่ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม สวยงามนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทจากด้านนอกรถให้ดูด้วยดีกว่า เผื่อบางคนแบบสงสัย เอ๊ะมันสตาร์ทยังไงใช่ไหม มา นี่ครับ กดปุ่มล็อกหนึ่งที ปึ๊บ จากนั้นกดปุ่มตัวนี้ แช่ไว้นิดนึง อ่า สตาร์ทเพื่ออะไรนะครับ สมมุติว่าเราไปจอดรถตากแดดแล้วต้องการจะขึ้นรถบางทีขึ้นมาเลยร้อนมากๆนะครับ เราก็สตาร์ทให้แอร์มันทำงานเนี่ยนะครับ มันก็จะทำความเย็นในรถ พอเราไปเปิดรถนะครับ หรือมีคนอื่นไปเปิดจะขโมยรถเรา กดปลดล็อกปุ๊บนะครับ เครื่องยนต์ดับนะครับ สามารถ ฉะนั้นสามารถไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับคุณผู้ชมนะ ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งแล้วก็คันนี้ถุงลมนิรภัยจะมีรอบคันนะครับนะมีม่านถุงลมมีแผงประตูด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าทั้งหมด หก ลูกนะก็ถ้าใครเน้นในเรื่องของระบบความปลอดภัย อยากครบครันนะครับผมก็รุ่นนี้เลย Ultimate นะครับตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม โอเคครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ